สวัสดีครับผม ชาย ชาตรีเจ้าเก่าเดี๋ยวจะทำงานที่มันค้างๆอยู่จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาลงสีกันหน่อย ครับลงสีกันเลยนะครับ สีก็ ผสม ผสมให้ดีครับเอาอ่อนๆไว้ก่อน เอาสีสีส้มกับสีเหลืองแล้วก็เพิ่ม สีน้ำเงินนิด แล้วแต่ชอบครับ จริงๆแล้วผมเขียนสีเนี่ยผมก็ เอาใจตลาดนะครับให้มันขายได้ครับ ขายไม่ได้เราก็เจ๊ง ทำอะไรเราต้องเอาขายได้ไว้ก่อน ทุกคนแหละครับ ผมทำผมก็ ผมก็เอาใจคนอ่านครับ คนอ่านติมาเราก็ต้องปรับปรุง การทำงานนี้บางครั้งไม่ง่ายอย่างที่คิด ยิ่งตอนนี้ การ์ตูนแบบนี้การ์ตูนไทยๆแบบนี้ ก็เหลือพันดีสาร น่าจะเป็นเจ้าเดียว ก็หนาวอยู่ครับ เกิดมันขายไม่ได้เราก็ต้องม้วนเสื่อนะครับ บางครั้ง คนเขียนไม่เข้าใจครับ กูจะเขียนกูแนวนี้ กูจะทำกูแนวนี้ ไม่ได้ครับ อยู่กับผมต้องทำตามสั่งนะครับ เพราะว่าผม ผมจะดูตลาด บางคนก็รักบางคนก็เกลียด ผมอาจจะพูดมาก รู้มาก ก็ธรรมดาครับหลอกผมไม่ได้หรอก คนที่หลอกผมไม่ได้ก็โกรธผม สถานการณ์แบบนี้ก็ ยังมาหลอกกันอีกก็คบกันไม่ได้ครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีก แค่ไหน แต่ก็พยายามทำให้ดีครับเพราะว่ามันเป็นเจ้าสุดท้ายแล้ว ถ้ามีประวัติศาสตร์ บันทึกการ์ตูนไทยก็ น่าจะมาคุยกับผมว่าเออ เป็นลายสุดท้ายเนี่ยคุณมีอะไรดี คุณทำยังไง ถ้ามีบันทึกไว้นะครับลูกหลานก็จะได้รู้ คุณทำยังไงถึงอยู่ได้ โจทย์คนเขียนการ์ตูนก็แย่ แต่คนที่เขามีอาชีพสำรองเขาไม่ลำบากครับอย่างผมเนี่ยไม่มีอาชีพสำรองนะครับทำอย่างเดียวเลย เลิกขึ้นมาก็ยังไม่รู้จะไปกินอะไรเลยครับเนี่ย เอาละครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จ ปากใหญ่ไปนิด เติมแก้มนิดสีชมพู เก็บนิดหน่อย ก็คงจะจะได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดู อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ชายชาตรีด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจ ไม่ทราบว่าผม เล่าเรื่องฤทธิ์ดวง ที่มีต้นเพชรสังฆาตช่วยครับ ไม่ทราบว่ามันตัดไปหรือเปล่า ถ้าตัดไปเดี๋ยววันหลังมาเล่าใหม่นะครับ เพราะว่า รู้สึกคลิปจะเสียมันมีปัญหาก็เลยต้องลบทิ้ง มันอยู่ในลบทิ้งหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้ามัน ไม่มี ผมจะมาบอกใหม่จะมาเล่าใหม่นะครับ ต้องขอโทษอย่างแรงเลยเพราะมัน มันใช้ไม่ได้จริงๆครับ มันเสียหมดเลย เสียแล้วเราก็หงุดหงิดลบทิ้งเลย เอาไว้มันก็หนัก หนักกล้องเราแล้วมันก็ เก็บข้อมูลไม่ได้ละเอียด มันก็จะลวนเลลวนเลอยู่เงี้ย ดีว่า ป้าแต๋วเขา ชำนาญเรื่องตัด เรื่องต่อ ก็เก่งครับ ส่วนผมนี้ ไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย ก็ เห็นใจคนตัดคนต่อได้เลยครับเพราะมัน ทำยากครับ แต่ละคลิปที่จะจะได้ออกไปเนี่ยมันยากครับ หมายถึงว่า คนตัดคนต่อนะครับไม่ใช่ผม แต่ว่ามีความอดทนสูงครับ คนไม่อดทนก็ ลำบากหน่อย เราก็เครียดเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นคนที่แบบ ช่วยกันดูช่วยกันแลอะไรเงี้ยช่วยกันทำ ก็ช่วยผมมาตั้งนานแล้ว เขาก็เก่งเขาก็ประพันธ์ แต่งหนังสือนิยายรัก ได้ เยอะแยะ หากินกันมาก็ ช่วยๆกันไป แต่เขาคือตัวช่วยหลักเลย แต่ก็ภูมิใจในตัวเขานะ บางทีผมว่า งี่เง่าผม ผมรู้ตัวนะผมงี่เง่านะ แต่เขาก็ใจดีเขาอดทน ผมนิสัยมันมันติดมาตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ดินแดงแล้วครับ หลายคนถามเอ๊ะทำไมอยู่ดินแดงทำไมต้อง นิสัยไม่ดี คือคนดีก็มีครับ แต่บางครั้งเราก็ต้องคบคนที่ไม่ดีบ้าง เพื่อความอยู่รอดครับ เราก็ เลือกคบคน แต่ถ้าคบคนดีมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ดีไปเรื่อย ไม่มี ประสบการณ์ชีวิตไม่มีอะไรนะ คือมันดีอ่ะ ถ้าคนไม่ดีเนี่ยมันก็มีอะไรมาให้เราเออเก็บมา ใช้เก็บมา ดัดแปลงอะไรพวกนี้ ก็มันทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบบางครั้งก็แข็งกระด้าง แต่บางครั้งก็ ฟังเหตุผล ซึ่งผมเองก็ไม่ได้คนเกเรนะครับ เป็นคนที่แบบ เพื่อนเยอะครับ เพื่อนเยอะเราไม่ เราไม่ตามเพื่อนมันก็ไม่ได้ เพื่อนเยอะ ประสบการณ์ก็ต้องเยอะ แต่มันก็ทำให้เรามีชีวิตรอดถึงวันนี้ได้ก็เพราะ ประสบการณ์ชีวิตที่ดีๆนะครับ จากแรงเสื่อมโทรมนะครับ มันทำให้ผมแบบเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา โดยที่ไม่คิด ที่จะไปพึ่งใคร แม้กระทั่ง พ่อแม่เราก็ไม่ให้เขาเดือดร้อน ครับก็ อย่างนี้นะครับชีวิตคน ดีบ้าง เสียบ้าง ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ไปไหนเราก็ ลำบาก กลัวก็สมดมันก็ไม่ได้บางครั้งเราก็ต้อง เข้มแข็งบ้าง ยอมหมดก็ไม่ได้ ก็เราก็มีศักดิ์ศรีทุกคนนะครับ เอาละครับ น่าจะ น่าจะใช้ได้แล้ว เดี๋ยวแต่งอีกนิดหน่อย ก็คงจะใช้เป็นปกได้ นี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย เราก็สนใจหน่อย พยายามหน่อยก็อีกหน่อยเราก็เก่งเราก็เป็น ผมไม่ใช่คนเก่งอะไร แต่ทุกวันก็ทำเพื่อความอยู่รอดนะครับ ความอยู่รอดมันบังคับนะครับ สตังค์มันบังคับเรา ครับให้เราต้องทำ ครับก็ น่าจะใช้ได้ แต่งอีกนิดหน่อยแล้วก็ส่ง ทำเพจได้เลยครับ ยังไงก็กดติดตาม เพจชายชาตรีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพจของผม YouTube นะครับชายชาตรีนะครับ ครับ สวัสดีครับ